สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาชมเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเป็นรุ่นใต้ร่มเย็นนะครับปี 2526 นะครับวันนี้พามาชมเป็นพิมพ์ด้านหน้าหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับ วันนี้เอาบล็อกนี้มาให้ดูก่อนนะครับก็จะ ในตัวของส่วนบล็อกนี้จะแยกออกเป็น2บล็อกหลักๆนะครับก็จะมี บล็อกวัดและบล็อกกระสาบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างปี 2526 นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ นะครับตำรวจทหารนะครับสร้างแจกให้ บุคลากรที่เป็นตำรวจทหารนะครับที่ลงพื้นที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ลงไปใช้ติดตัวกันนะครับ รุ่นนี้ ประสบการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับก็ทั้งหอตกนะครับหอตกแล้วคนไม่เป็นไรนะครับคน ที่แก่งกระจานนะอันนี้นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นรถคว่ำนะครับแคล้วคลาดหมดเลยนะหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ก็ เกจิสายวัดช้างให้สายหลวงปู่ทวดนะครับบุกเสกนะครับก็พระอาจารย์น้องวัดไซขาวเป็นประธานพิธีนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับ บล็อกหลักๆนะที่แยกนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะก็จะแยก2บล็อกหลักๆนะครับต้องพูดถึงบล็อกหลักๆก่อนนะครับก็จะมีเป็นบล็อกวัดนะครับและบล็อกกระสาบเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับนี่นะ เดี๋ยวให้ดู ภาพรวมของเหรียญก่อนนี่ครับ เหมือนกันนะครับ แต่ตัวหนังสือไม่เหมือนกันคนละฟอนต์กันเห็นไหมครับนี่ถ้าเป็นบล็อกกระสาบตัวหนังสือจะเป็นฟอนต์คล้ายๆฟอนต์ถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือเหมือนฟอนต์คอมพิวเตอร์นะครับนี่นะ ตัวเรียวคมขึ้นเป็นแท่งดูนะครับ จะชัดเจนเป็นแท่งเป็นสันนะนี่นะครับตัวหนังสือนะถ้าเป็นบล็อกวัดตัวหนังสือจะเป็นตัวเอียงเอียงเฉียงเฉียงนะครับเป็นคล้ายๆลายมือคนเขียนนะครับตัวหนังสือนะครับนี่เป็นลายมือคนแกะเขียนนะครับอย่างนี้นะ ด้านหลังนะครับ เป็นหน้าหลวงปู่ทิมนะครับพระอาจารย์ทิมนะครับพระครูวิสัยโสพลแห่งวัดช้างให้นั่นเองนะครับ นี่ครับตัวหนังสือแตกต่างกันนะครับแต่หน้าหลวงพ่อเหมือนกันดูนะครับเดี๋ยวดู แต่ตัวฟอนต์หนังสือแตกต่างกันนะครับด้านนี้เป็นบล็อกกระสาบด้านนี้เป็นบล็อก วัดนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูนะครับจาก จุดดูนะครับลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ กล้องอยู่ไหนนี่ครับ จดจำนะครับลักษณะใบหน้าให้แม่นๆนะครับนี่นะ ขั้นแรกเลยนะจดจำลักษณะใบหน้านะครับนี่ ความมีมิติดูแล้วเขาเรียกว่าดูธรรมชาตินะครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับเรียบตึงนี่ อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกมามีวงเดือนนะครับนี่วงเดือนวิ่งข้างบนนะครับ สำหรับเหรียญนี้จะมีวงเดือนนี่นะ ด้านหน้าวงเดือนนะครับ นี่นะด้านหน้านะครับ ตัวหนังสือขึ้นเป็นคมเป็นทะเป็นสันเป็นแท่งนะครับดูนะไม่ว่าจะเป็นบล็อกวัดหรือบล็อกกระสาบนี่นะ ความคมต้องได้นะครับไม่ตื้นเบอร์หน้าหลวงพ่อไม่อ้วนไม่อูมนะครับ มีมิติดูมีมิติดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เล็บมีติดเล็บนิดๆนะครับนี่นะดูนะ นี่ครับ ฐานขึ้นเป็นซี่ฟันปลานะสวยๆนะครับนี่นะ นี่ไม่ตื้นเบอร์นะครับด้านหลัง หน้าหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะ หน้าจดจำลักษณะใบหน้านะครับนี่นะของเก๊หน้าจะค่อนข้างที่จะบวมนะครับเพราะถอดพิมพ์นะหน้าจะค่อนข้างที่จะบวมนะครับจะบวมบริเวณนี้จะบวมนะครับตรงนี้จะไม่ขึ้นจะไม่คมแบบนี้นะครับจะค่อนข้างที่จะตื้นเบอร์นะครับบริเวณ ริ้วผ้าตรงนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้มีมิติดูนะครับ ลงกล้องลงไปมีมิติมากดูดิ นี่ครับ นี่มีมิติมากนี่นะ ตัวหนังสือคมนะครับดูนะ ตัวหนังสือค่อนข้างที่จะคม ก็จะแยกหลายหลายบล็อกนะครับ จะแยก จากเป็นบล็อกวัดเนี่ยก็จะแยกออกไปอีกหลายจุดนะครับเช่นเดี๋ยวผมให้ดู แบบจะมีเป็นบล็อกยันจุดนะครับบ่าขีดก็จะเล่นหาแตกต่างกันนะครับนี่อย่างเงี้ยอย่างนี้จะมีบ่า2ขีดนะครับนี่นะก็จะเล่นหากันแตกต่างราคากันออกไปนิดหน่อยนะครับนี่อย่างองค์นี้ก็จะเป็นยันจุดดูนะครับวิธีการดู นี่ยันจุดนะครับมีบล็อกยันจุดเนี่ยเป็นตัวยันจุดนะครับ นี่ แล้วก็มียันมีบ่าขีดอีก2ขีดบางองค์ก็เป็นยันจุดไม่มีบ่าขีดก็มีนะครับก็แล้วแต่แยกกันออกไปนะครับแต่วันนี้ผมให้ดูหลักๆก่อนนะครับ เดี๋ยวดูขอบตัดนะครับ ขอบตัดของเป็นทองแดงชุบนิกเกิลนะครับนี่นะ เดี๋ยวให้ดูคู่กันเลยนะครับ ตัวตัดนะครับ ผมเทียบกับทองแดงให้ดูเลยนะครับ นี่เป็นตัดฉีกและหักนะครับนี่นะ ตัดฉีกและหักนะครับตัดประมาณ 50% นี่นะ ตัวตัดอยู่ประมาณ 50% นะครับ นี่ ตัวตัดอยู่ประมาณ 50% เดี๋ยวผมให้ดูทองแดงด้วยทองแดงก็เหมือนกันเดี๋ยวดูนะ นี่นะครับ ผม นะครับ ตัดประมาณสัก 50% นะครับตัดฉีกและหักนะ 50% นี่ ประมาณ 50 ถึง 70 ในบางจุดนะครับนี่นะ เนี่ยตัวตัดแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นทองแดงนะครับนี่ ขั้นแรกก็คือจดจำ ใบหน้านะครับจดจำพิมพ์ให้แม่นๆนะใบหน้าต้องไม่อ้วนไม่อูมนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับดูเป็นธรรมชาตินะเนี่ย อันนี้เป็นธรรมชาติดูนะครับ อันนี้เป็นทองแดงยันจุดนี่ มันจะมียันจุดตรงนี้นะครับ เล่นหาแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับสำหรับแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์นะครับนี่นะ เนี่ยดูตัวตัดนะครับ ตัดประมาณ 50% ตัดฉีกและหักนะครับ 50% ได้ ต่อไปไปดู บล็อกกระสาบบ้างนะครับนี่บล็อกกระสาบนี่ กระสาบนี่ผมชอบนะส่วนตัวผมชอบนะเพราะว่าสวยนะครับผมชอบตัวอักษรนะครับ ดูนะ ตัวหนังสือเขาดูคมนะครับแบบ เนี่ยกองกระสาบอันนี้ก็กองกระสาบ เนี่ยจะจำใบหน้าเหมือนเดิมนะครับหลักๆเลยนะครับ ตัวยันเนี่ยต้องคมนะเรียวคมนะครับตัวหนังสือเรียวคมฟอนต์คมนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับขึ้นมาจากเหรียญดูมีมิตินี่นะ นี่ครับตัวหนังสือคมนะครับตัวลายกระหนกข้างยันคม นี่พิจารณาเหรียญแท้ ทุกอย่างต้องคมนะครับ ด้านหลังใบหน้าหลวงพ่อ ดูมีมิตินะครับหน้าไม่อ้วนนะครับตัวหนังสือ ขึ้นมาจากตัวเหรียญลอยขึ้นมาดูมีมิตินะครับนี่นะ อันนี้เป็นหู2ขีดนี่มีหูขีด2ขีดเห็นไหมครับนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นแยกบล็อกออกมาอีกนะครับ เนี่ยดูตัวตัดนะครับนี่ตัวตัดอันนี้เหรียญหนาฝ่าหน่อยนึงนะ นี่ตัวตัดเหมือนกันนะครับ 50% นะครับ นี่ ตัดแล้วไปชุบนิกเกิลนะครับอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ยังเล่นกันหากันไม่แพงนะครับหลักพันนะ มีสามารถส่งมาที่ผมได้นะครับเช่าซื้อขายนะครับส่งมาที่ผมได้ผมก็รับเช่านะครับ เนี่ย นี้นะครับสวยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญประสบการณ์น่าเก็บนะครับผมก็ทำมาให้ดูว่า ลักษณะเหรียญแท้ก็ประมาณนี้นะครับพอดีได้มาเยอะนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ